ครับสรรหาแต่แดกวันนี้จะมาแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเทโพนะครับ วัตถุดิบต่างๆก็มี ปลาเทโพครับ หน่อไม้ส้ม ใบแมงลัก และนี่เป็นส่วนของเครื่องแกงที่ต้องใช้ตำนะครับ มีตะไคร้ มีกระชาย มีกระเทียม หอมแดงแล้วก็พริกแห้งนะครับ ต่อไปดูวิธีการทำครับ ครับตอนแรกตั้งน้ำใส่เกลือครับ ครับน้ำเริ่มเดือดเราก็จะใส่เครื่องแกงที่เราตำไปเลยครับ รอเดือดแล้วใส่เนื้อปลาครับ ครับพอน้ำเดือดเราจะใส่เนื้อปลาลงไปเลยครับ เดี๋ยวรอปลาสุกสักหน่อยก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยครับ ครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยหน่อไม้ดองครับ ไม่ได้ใส่กะทินะครับ เป็นแบบสไตล์อีสานหน่อย จะใส่ปลาร้าแทนนะครับ ครับพอเดือดอีกสักครู่เราก็จะปรุงรสนะครับ ครับต่อไปก็เป็นการปรุงรสง่ายๆครับ ใส่ผงนัวใส่น้ำปลาร้า ตามชอบครับ แล้วก็ลองชิม ให้ถูกใจปากตัวเองนะครับ ครับสุดท้ายปรุงรสถูกใจแล้วก็ ใส่ใบมะนาวลงไปเลยครับ แล้วก็เป็นเสร็จครับ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาเทโพง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่จะแดก ลองตามนะครับรับรองอร่อยชัวร์